โอม โอม เอ อันว่าศิลปะกับศิลปินละไม่เคยดูหมิ่นละลอกนาพ่อนา ชายาชาจิชายหรือปรามาทใช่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  กว่าท่านจีคิดกว่าท่านจีเขียนภาคเพียรเรียนวาดลูกเช่นเห็นชาติมันนักปราชญ์ราชบุรี ราชบุรีมันนักปราชญ์ราชบุรีละชายยานานนาเอาทั่วที่โยนเอ้ยชายยานานนาเอาทั่วไอ้นายเอ้ยละชายยานานนาเอาทั่วอีนางเอ้ย จะที่จะ ใช่ ใช่ที่จะ ใช่ที่จะใช่ยาใช่ที่จะ ใช่ที่จะ ไอหัวสมองน้อยๆอย่างฉันแค่หนึ่งส่วนล้านธนวรัตน์และโชคดีได้มีโอกาสมาร่วมเฉลิมเพิ่มฉลองนะ เพิ่มฉลองมาร่วมเฉลิมและเพิ่มฉลองคนฉลาดแห่งชาติเจริญและคนฉลาดแห่งชาติเจริญ ชาติเจริญคนฉลาดแห่งชาติเจริญและชายยานั่นนะเอาทั่วที่โยนเอ้ยและชายยานั่นนะเอาทั่วพี่เนาเอ้ยและชายยานั่นนะมีสุขพี่เนาเอ้ย จะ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  จะจะ จะจะ จะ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 นั่นนะเอาถั่วเอาถั่วเอาถั่วเฉย จะ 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 จะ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  จะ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 ก็นานนะเอาถั่ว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 อีนางเอ้ย จะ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 จึ๊ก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 เออ พี่นาวเอ้ยพี่นาวรัตน์และน้องไม่อาจจะเรียกร้องขอรวมเฉลิมก็เพิ่มจะร้องโดยเพลงโคราชยังไม่สรวยก็เพิ่งหัดเล่นหัดเรียน หัดเรียนก็เพิ่งหัดเล่นหัดเรียนก็จาที่ยานี่นานนะเอาทัวจะไม่ว่าดอกไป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 เอาจ้าจ้าจ้าเอา เอาเลย ก็นาวรัตน์พงไพบูลย์คนคำคนพูนคนคิดคนเขียนเคยปั่นกวีที่ด่านเก้าเวียนเป็นแผ่นเป็นผ้าเป็นกาบเป็นกลอนผ้าเป็นกาบเป็นกลอนเป็นเกล็ดเป็นกลัน เป็นแก้ว ท่านยิบใจมาปั้นใจเป็นแจกันใส่ใจแก้ว รูปท่านก็งาม น้ำก็เชิดเหมาะสมฉันกวีชาติผู้เชี่ยวชาญกวี เชิง